3 นาทีพี่อยากบอกนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเฟิร์สรฐา Financial Advisor เช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาทางด้านบัญชีวางแผนทางด้านการเงินและวางแผนภาษีส่วนบุคคลนะคะ วันนี้คุณวางแผนเกษียณแล้วหรือยังคะ คือรฐาอยากจะบอกทุกคนเนาะบางทีเราทำงานกันเพลินเลยเนาะตั้งแต่เราเรียนจบปริญญาตรีตั้งแต่อายุ 21 22 นะทำกันมาจนอายุ 30 นะคะ ก็อาจจะมีกินเล่นเที่ยวช้อปปิ้งดูหนังฟังเพลงบ้างเนาะอาจจะมีฟุ่มเฟือยซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอันนั้นอันนี้เนาะพอมาอายุ 30-40 อาจจะเป็นช่วงการเฉลิมฉลองแต่งงานนะคะอาจจะมีซื้อเรือนหอซื้อบ้านซื้อรถนะคะพออายุขึ้นเลข4 40-50 ก็อาจจะมีลูกเนาะก็อาจจะต้องจ่ายแบบค่าคลอดลูกค่าอุปกรณ์เลี้ยงดูลูกทุนการศึกษาบุตรต่างๆเนาะพอมาขึ้นเลข5บางทีก็เหมือนจะสายไปแล้วนะเพราะทำงานอีก10ปีอายุ60ก็จะเกษียณแล้วในบางองค์กรนะคะที่เราทำงานเป็นแบบพนักงานกินเงินเดือนประจำเนาะทีนี้เนี่ยพอหลังเกษียณนะมาคิดได้นะว่าโห แล้วตั้งแต่ที่เราทำงานมาตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีเงินเราแทบจะไม่พอใช้จ่ายเลยนะเพราะว่าเงินมันก็เฟ้อขึ้นค่าใช้จ่ายก็แพงมากขึ้นไหนจะต้องแบบเสียค่าใช้จ่ายบางคนเนี่ยนะกินอยู่ต่อเดือนค่าบ้านค่ารถอะไรก็หมดแล้วนะคะบางคนก็มีสินเชื่อส่วนบุคคลมีบัตรเครดิตด้วยแล้วมันจะไปพอใช้ชีวิตหลังเกษียณได้ไงบางคนหลังเกษียณอายุ60ไปแล้วอาจจะมีชีวิตยืนยาวถึงอายุ80 85 90หรือว่า100ปีก็เป็นได้เนาะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราเก็บเงินสะสมเงินหาเงินมันอาจจะสั้นมากนะแต่พอมาเทียบแบบหลังจากเกษียณไปแล้วมันเป็นชีวิตที่ช่วงยาวมากกว่าจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ ทีนี้รฐาก็มีแผนเกษียณนะคะเพื่อให้ทุกคนได้แบบมี cash flow statement เนาะที่สามารถแบบเก็บเงินออมเงินได้แล้วก็ การันตีผลประโยชน์ว่าไงคุณก็ได้รับเงินหลังเกษียณแน่นอนนะคะก็อีกทางหนึ่งนะบางคนก็อาจจะต้องหางานอาชีพอื่นแหล่งรายได้ใหม่เนาะที่สามารถทำงานได้หลังจากเกษียณนะคะ อาจจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็ได้หรือคุณอาจจะไปเป็นนักโหราศาสตร์ดูไพ่ดูดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำกันหลังเกษียณเนาะเราต้องหาอาชีพที่2ให้เจอนะคะเพื่อที่ว่าวันนี้เรารายได้ทางเดียวมันนะไม่พอหรอกนะเพื่อนๆนะแต่ก็อยากให้วางแผนการเก็บเงินออมเงินในแผนเกษียณด้วยนะคะก็จะเป็นการดีมากเนาะคือเราต้องเริ่มต้นมีวินัยในการออมเงินนะคะอยากเห็นคนไทยนะออมเงินนะความมั่งคั่งสร้างได้ที่นี่ค่ะพี่อยากบอก3นาทีค่ะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ